เอา มาแล้ว เอาเอา เอา เอาเอากินแล้วเร็ว อืม อืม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  กินเร็วๆทีละเน่เน่ เน่ เน่เน่ เน่เน่เน่เอา เอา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  เอาเอา เอา กินได้ไหม เอา เอาเอาเอา เอาเอา อร่อยเลย อร่อยไหมแนน โอ้ยแนนเคี้ยวใหญ่เลยดูดิ โอ้โห เดี๋ยวพี่เอามาให้ใหม่นะแนนนะอันนี้มือกินไม่ได้นะ อืม โอ้ยแนน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูดีๆนะแนนนะ เอาเอาเอามือมือ เอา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 โอ้ <laughs> จักรจี เอ้ย เมือกเลย